การคุยกับหลวงปู่หรือมองภาพหลวงปู่นะครับถือว่าเป็นกรรมฐานอย่างหนึ่งหรือเปล่าครับ
ถูกฮะ อยากรวยอยากมีทรัพย์ เราก็รู้นะ ถ้ามันมีแล้วมันเป็นภัยเนี่ยเราก็จะรู้แล้วเวลาถามท่าน
ครับ มันเป็นโทษ
เองเอาทรัพย์แล้วเองจะตาย
อืม
เพราะเองมีบุญอยู่แค่นี้ ในอดีตเองต้องทำบุญปัจจุบันให้มันมากขึ้น
ครับ
แล้วนิมิตนั้นมันก็จะมากขึ้นมากขึ้น
ครับ อ๋อ
มันจะมีความรู้สึกเข้าใจไหม หลวงตาขอบารมีท่าน อธิษฐานบารมีท่านหลวงตาไม่ได้สร้างปุ๊บเลย ไม่
ครับ
20 100
ค่อยๆ
200 500 1,000 หมื่นไปเรื่อยๆแสนไปเรื่อยๆมันไต่ไปเรื่อยๆไม่ได้ขอปุ๊บเดียวหลวงปู่10
ครับ
ล้านนะ ไม่ได้